เขาบอกว่าต้องตีก่อนด้วย
ตั้งเครื่องสั้นมา ตียังไงล่ะ
อืมโอ้
เหมือนดูมวยอะ
บีบมะนาวไปซีกหนึ่ง
ทำไมต้องใส่มะนาวอ่ะ
เป็นสูตรเชฟระดับโลกเลยนะ จะได้สัมผัสใหม่แห่งการนอน
Tangtang Channel
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Tangtang
Channel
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 มันต้องไม่มีเสียงนี้หรอก Channel เออเหมือนหอบ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Thai green curry ก็คือแกงเขียวหวานจริงๆมาทำแกงเขียวหวานเป็นอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้ Tangtang มีสูตรพิเศษนะคะ ส่งตรงมาจากเชฟระดับโลกจากประเทศอเมริกา
อังกฤษ
อ้าวเหรอ ชื่อ Jamie Oliver เราก็เลยจะมาทำตามสูตรเขาเป๊ะเป๊ะ
เดี๋ยวบอกก่อน Jamie Oliver เป็นใคร
Jamie Oliver ก็คือเป็นเชฟแบบว่าเขาก็ทำรายการอาหาร แล้วเขาก็โด่งดังจนแบบว่ามีหลายสาขารวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ
ใช่
ก็มาเปิดแล้วก็ปิดตัวลงไปแล้ว
แล้วเขามีนี่ด้วยเขามีสูตรทำอาหารสืออะ
หนังสือขายหลายสิบเล่มเลยเป็นยี่สิบเล่มเลย
เป็นสิบสิบเล่ม
อ่า แล้วนี่เขาก็มาทำแกงเขียวหวานของไทย นี่เขาบอกว่าเขาเป็นเมนูอาหารสุดโปรดของเขาเลย ใส่ข้าวหนึ่งถ้วยแล้วก็น้ำร้อนสองถ้วย ใส่เกลือนิดนึง โอเค ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทำเครื่องแกง เอาเครื่องปั่นมา วัตถุดิบแรกนะคะก็คือขิง
ไอ้นี่ค่ะ
อ้าวแล้วเราไม่ได้ซื้อขิงมาเหรอ แล้วอะไรคือขิงอะ
ลักษณะเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน
ในสูตรเขาบอกให้ใช้ขิง
อ๋อไม่ใส่ในข้าว อ๋อนี่
อ่า เขาบอกว่าให้ใส่ขิงระดับนิ้วโป้ง แต่เป็นนิ้วโป้งเขา
ก็ลองดูแล้วกันค่ะ มันเผ็ดร้อนแต่เผ็ดร้อนต่างกัน
อ๋อโอเค อันนี้เป็นความผิดพลาดของ Tangtang เอง
ไอ้นี่คือ
เครื่องต้มยำ
เครื่องต้มยำ คือเครื่องต้มยำมันจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ
ใช่ คือถ้าเป็นซื้อแยกอะมันต้องซื้อเยอะมากไงแล้วก็เลยรู้สึก
ใช่แล้วหัวใหญ่
รู้สึกว่าแบบทำนิดเดียวก็เฮ้ยซื้ออันนี้รวมมาเลยดีกว่า ต้องขอประทานอภัย ก็คือเปลี่ยนเป็นข่าแทน
ค่ะ
ใส่ไปหนึ่งหัวแม่โป้งใหญ่ๆได้ค่ะ
คุณลูกล้างก่อนนะคะ ตะไคร้ใช้ไหม
ใช้ใช้ตะไคร้มะนาวพริกใบมะกรูด แล้วจริงๆแกงเขียวหวานเขาใส่ขิงปะ
ไม่ใส่ ของไทยไม่ใส่
นี่ยังไม่ใช่จุดพีคเดี๋ยวมาดูไปแล้วมาจะแบบ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเปิดเผยวัตถุดิบมาทีละอัน
ไหวดิ
อุ้ยเขาใส่ไปทั้งไอ้นั่นเลยอะมา
ให้ละเอียดขึ้น เพราะว่าเครื่องปั่นของเรามันรุ่นเล็ก
โอเค ขิงนะคะ อย่างแรกต่อไป ตะไคร้
สองต้น
สองต้นเขาบอกว่าต้องตีก่อนด้วย
ตั้งเครื่องสั้นมา ตียังไงล่ะ
ตีเลย
หนึ่งสอง
เออ ก็บีบีอย่างนี้เลย
ไม่ได้ เราไม่แหลกแบบนั้น ก็อย่างนี้ต้องใช้มีด
อืมโอ้ ไม่กลัวมีดพังเลยทีเดียว ปกติแกงเขียวหวานใส่ตะไคร้ไหม
ใส่
อ้าวจริงเหรอ
มันเป็นเครื่องแกงที่ใส่ตะไคร้
แสดงว่าอันนี้คือยังปกติอยู่
ยังปกติอยู่ค่ะ
ต่อไปเนี่ยใส่สี่กลีบกระเทียม อันนี้ก็ยังปกติอยู่
ปกติอยู่ ถ้าเป็นอีโต้นะคะทีเดียว แหลก
เหมือนดูมวยอะ แบบ
อ่ะกระเทียมเสร็จแล้ว
จ้า
หกใบมะกรูด
ใบมะกรูดใบมะกรูดนี่นะคะต้องเอาแกนกลางออก
ไม่ต้องเอาออกเขาใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยเหรอ
เขาเป็นเชฟระดับโลกอ่ะ
อ๋อต้องเชื่อเขาใช่ไหมขอสักหน่อยแล้วกันนะ
แล้วต่อไปเขาใส่ผงยี่หร่า แต่ว่าตังอาหาซื้อไม่ได้ก็เลยละไว้ในฐานที่เข้าใจ ต่อไปก็คือใส่พริกเขียวสามเม็ดโดยขูดเอาเม็ดออกด้วย ปกติเขาทำกันไหม
ไม่เอาคนไทยกินเผ็ดไง
อ๋ออันนี้ตัง
ฝรั่งฝรั่งเขาไม่กินเผ็ด
แล้วก็ใส่หอมแดงสองอัน นี่เขาหั่นครึ่งแล้วก็ใส่ลงไปเลยมา แล้วก็วัตถุดิบต่อไป ผักชี
นี่เป็นสูตรที่ Tangtang ตั้งใจเอามาให้หมามาวันนี้เลย
เป็นของขวัญวันแม่ แต่ตอนนี้หอมแดงขึ้นตาแล้ว จะร้องไห้ เสร็จแล้วก็ทำการปั่นค่ะ เราก็จะได้เครื่องแกงของแกงเขียวหวาน เป็นสูตรเชฟระดับโลกเลยนะ
มันต้องเชื่อเขา
ทำไมพูดจาไม่น่ารักเลยคะ
ทำไมอะ
อยาก ให้ทุกคนดูนะคะ ไม่เหมือนตรงไหน เอาปากกามาวง อันนี้คือเราแบบปั่นให้เท่าเขาเลยนะ คือเขาปั่นเท่านี้เราก็ปั่นเท่านี้เลย อันนี้ก็คือเสร็จแล้วเครื่องแกง
กินเครื่องต้มยำเลย
เราทำแกงเขียวหวาน ต่อไปก็คือการผัดใส่น้ำมัน อ่ะรอน้ำมันร้อนก่อน
มีเทคนิคในการทำให้น้ำมันร้อนไหม
ส่งมาไม่ทันหลังจากที่น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ก็คือใส่ไก่ ตอนนั้นจำได้ปกติเวลาหมาผัดเครื่องแกงอะหมาจะต้องใส่อะไรก่อน
ใส่เครื่องแกงไปผัดให้หอมก่อน
แต่อันนี้ก็คือใส่ไก่ก่อน สิ่งต่อไปที่เขาใส่หลังจากใส่ไก่นะคะ
อะไรอ่ะ
เห็ดรวม
อ๋อ
ไม่แปลกใจเลยเหรอ
ถ้าเป็นหม่าม้าหม่าม้าชอบใส่ผักแต่ถ้าเป็นเป็นคนไทยอ่ะเขาจะใส่ มะเขือ
ใช่ก็นี้เขาใส่เห็ดเนี่ย เห็ดสามชนิดเลย เข็มทอง
เห็ดออรินจิชิตาเกะมั้ง
ซึ่งแน่นอนนะคะว่าเราก็ซื้อเห็ดมาแล้ว แล้วก็ไม่อยากซื้อมัดใหญ่อะถ้าซื้อแยกมันจะแบบเยอะๆๆใช่ปะก็เลยซื้อแบบเห็ดรวมมาจริงๆอะตั้งแต่เกิดมามาม่าเคยเห็นแกงเขียวหวานใส่เห็ดปะ
มาก
ตอนนั้นก็ไม่เคย ใครเคยเห็นแกงเขียวหวานใส่เห็ดนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกด้านล่างหน่อย หลังจากนั้นใส่เครื่องแกง หลังจากนั้นนะคะเชฟ Jamie Oliver ของเราเลือกใช้เป็นกะทิที่แคลอรี่ต่ำเพราะว่าจะได้รักษาสุขภาพ ถ้าเราจะทำตามนะเขาก็บอกว่าให้ใส่น้ำนิดนึง อ่าโอเค
ใช้ได้ยัง
ยัง ต้องใส่วัตถุดิบลับอีกหนึ่งอัน สิ่งสิ่งนั้นก็คือ ทะเล
ถั่วลันเตา
ถั่วลันเตา แต่ว่าตามในคลิปนะคะ คือเขาว่าใส่แบบทั้งไอ้นั่นเลย
เป็นถั่วฝัก
เออเป็นถั่วลันเตาฝัก แต่ว่าตังอะไปหาซื้อมาไม่เจอจริงๆนะคะ ก็เลยได้แค่เป็นแบบเม็ดๆแบบนี้
ถ้าของคนไทยเขาใส่มะเขือพวง
ไม่มีไม่มีมะเขือพวงในคลิป กลิ่นมันก็เขียวหวานอยู่นะ คือแบบเหมือนตอนแรกมันมีกลิ่นผักชีแรง แต่ว่าตอนหลังก็ผักชีก็หายไป แล้วก็ใส่เห็ดเข็มทอง
เขาปรุงรสตอนไหนอ่ะ
นี่แล้วก็ต่อไปใส่น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะ
กะได้
แล้วก็บีบมะนาวไปซีกหนึ่ง
ทำไมต้องใส่มะนาวอ่ะ
คือตังอยากรู้ไงว่าคือเขาเป็นเชฟระดับโลกอะแล้วเขาแบบทำสูตรแกงเขียวหวานของไทยอะเขาแบบทำ research ก่อนไหม
เขาต้องมากินของไทยแหละ
แล้วเขาก็แกะมาว่าโอ๊ยต้องมีผักชีแน่ๆเลยอย่างเงี้ย แล้วก็
โหระพา
โหระพานี่แหละเสร็จแล้ว โหระพานี่คือเรื่องปกติเลย
ปกติที่ต้อง
ทุกคนรู้ไหมคะว่าเห็ดอันนี้คือเกิดมาได้อย่างไร
ยังไงคะ
ความเหงาค่ะ เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่า แล้วมาต้องดูนะเขาไม่ได้ใส่เป็นใบนะ
อ๋อเขาหั่น
เขาหั่นแล้วเขาก็แบบ sprinkle เป็นแบบ เศษๆอย่างนี้ ระดับโลกเขาทำกันแบบนี้
ไม่ใส่น้ำตาลเลยเหรอ
ไม่ต้อง
ต้องชิมก่อนไหม
อ่ะได้ ให้มาพูดถึงหน้าตาก่อน
มันเหมือนผัดผักใส่น้ำอ่ะ มันแปลกๆอ่ะ
หนึ่งสองสาม เหมือนแกงกะทิเลยอะ
กลิ่นตะไคร้มันมันฉุนมาก
คือในปกติตังเป็นคนไม่กินเผ็ดไงตังก็เลยแบบไม่ค่อยกินแกงเขียวหวานเท่าไหร่ แต่ม้าอาจจะน่าจะพูดได้เยอะกว่า
คือแกงเขียวหวานอ่ะคำว่าหวานมันก็คือน้ำตาลมันจะต้องหวานหวานนำนิดๆแต่นี่มันไม่ใส่น้ำตาลเลยอ่ะมันก็เลยเหมือนกับกินกินต้มยำอ่ะเพราะมันมีแค่น้ำตาลแล้วก็เอามะนาวเข้ามาแกงข่าไก่อ่ะ
อ่าฮะ อ่าคล้ายๆแต่ว่ามีความ
อ่ะเหมือนแกงข่าไก่
มีความเขียวๆกว่าแกงข่าไก่ แต่ที่หนูไม่ชอบก็คือไอ้กากตะไคร้เนี่ย <laughs> แบบงั้นเดี๋ยวเราไปราดข้าวนะคะ แล้วก็กินเป็นมื้อกลางวัน มาจะให้ชื่อมันว่า แกงไม่เขียวไม่หวาน
แกงเขียวแต่ไม่หวาน
มาเราจะลองกินกับข้าวนะคะ เมื่อกี้เราแค่ชิมไปนิดๆหน่อยๆ แกงเขียวหวานที่ดีที่สุดก็ต้องกินกับเกียงชุน
กุนเชียง
เอ คือเราไม่รู้ว่าแบบบ้านอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่า แต่คือบ้านเราต้องกินกับกุนเชียง มันคือต้มข่าไก่ แบบไม่มีความเป็นแกงเขียวหวาน เดียวจริงๆอ่ะ
เพราะเขาไม่ใส่น้ำตาลนะลูก มันต้องใส่น้ำตาลปี๊บเป็นน้ำตาลปึก เขาไม่รู้จักมั้ง
ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะนี่ก็คือการทำแกงเขียวหวานนะคะของ Jamie Oliver ค่ะ ใครอยากลองก็ไปลองดูได้นะคะ แต่ว่าก็จะได้สัมผัสใหม่แห่งการนอน <laughs> วันนี้ Tangtang กับหมามาลาไปแล้วนะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย